เฮ้ยว่ารถไอ้บอยมันเป็นอะไรวะ เกียร์สะดุดคลัตช์หลุด
เกียร์สะดุดขาหลุดเบาะขาดแมวข่วน ไม่
รอกรอบรุนราเรเรริกรับรีเรเรริการา กดซับไปกูด้วยสัตว์แล้วกูจะตะโกนทำไมวะเนี่ย คิดถึงน้องบอย คิดถึงไอ้บอยจูนรถแล้ววะเฮ้ยพูดดิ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 
ดูรถดิ ดูรถได้ช่างบังเลย
พูดดิ ไอ้บอยจูนรถแล้ว แม่งจูนทุกวันเลยเดี๋ยวแม่งวันนี้โดนโกวันนี้โดนโก เดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อนเอาเครื่องมือให้บอยก่อน เฮ้ยไม่เห็นหรอก บอยครับทำรถที่ไหนมาครับ
ทำรถกับช่างบังครับ
อ๋อทำรถช่างบังเหรอแล้วทำแรงไหมครับ
ก็แรงอยู่ครับ
ไม่เชื่อหรอกไหนลองสตาร์ทให้ฟังดูดิ
โอ้
ไหนลองดูดิ ผู้ผู้ ผู้ผู้ผู้ ผู้นี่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 ผู้นี่นี่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรดังอะเว้ย
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรดังอะเว้ย
เฮ้ยช่างบางทำไม่ดีเปล่า น่ะน่ะน่ะ
ใช่เลย
เฮ้ยดูให้ดีดิ เฮ้ยมันดังเลยวะ
ดังอะไรอะเว้ย
เอ้ยช่างบางทำรถไม่ดีนี่หว่าเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เรามาวิจัยรถไอ้ช่างบอยกันนะครับช่างจูนรถประจำร้านเฮ้ยไอ้โคตรพูว่ารถมันเป็นอะไรครับ
ไปรถ รถสะดุดขาหลุดเบาะขาดแมวข่วนครับผม
เอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอผมว่าไฟไม่จ่ายไดสตาร์ทไม่มีผีไม่วิ่งตามน้ำมันไม่มีจานจ่ายนมหนูหนูสะดุด